วิธีฟังเสียงตัวเราค่ะ หาสถานที่เงียบๆนะคะ ฟังเสียงตัวเราเราจะได้รู้ว่าเราต้องการอะไรพอเรารู้แล้วเราจะได้ลงมือทำนะคะ ถ้าเราไปฟังคนอื่นเราไม่มีทางรู้หรอกเพื่อนๆว่าเราต้องการอะไร แล้วที่สำคัญนะ ไปเล่าเป้าหมายให้คนอื่นฟัง คนอื่นก็ยิ่งไม่เชื่อเราใหญ่เลย ดังนั้นไม่ต้องไปเล่าเป้าหมายให้ใครฟังนะทำสิ่งที่เราอยากจะทำเหมือนครูหนุ่ยเปิดเพจแล้วก็สอนนะแล้วสุดท้ายลูกค้าก็ตามมาเพื่อนๆ 1มีเป้าหมายเด่นชัด 2ลงมือทำทำอย่างต่อเนื่อง 3รับใช้คนให้มาก สอนยกตัวอย่างครูสอนดีต้องมีตัวอย่าง ดังนั้นใครอยากจะสอนเก่งนะสอนดีมีตัวอย่าง อย่างเช่นที่คุณหนุ่ยเล่าให้ฟังตกงาน แต่คุณหนุ่ยสวดมนต์แล้วก็เข้าย้ายตัวเองไปลงทุนเรียนเทคนิคการแต่งหน้าเทคนิคการสอนออนไลน์นะแล้วก็ลงมือทำทำต่อเนื่องทำด้วยความสุขนะระหว่างวันสุดท้ายลูกค้าก็เข้ามาจริงๆ ขอบคุณค่ะ ฝาก Subscribe ทุกคนทำได้นะคะ บ๊ายบาย